ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับเป็นที่ ติดนิคมบ่อทองนะครับตรงนี้นะครับ มีไฟฟ้านะครับเรียบร้อยนะครับแต่น้ำประปาไม่แน่ใจว่าผ่านหรือยังนะครับ ที่มองเห็นเสาไฟนะครับตรงด้านหน้าตรงนั้นนะครับเป็นทางเข้า นิคมบ่อทองนะครับแล้วก็ ถนนสุวรรณสอนสามสิบสามนะครับตรงเสาแดงตรงนี้นะครับเข้าจากถนนสุวรรณสอน นะครับเข้ามาประมาณสัก สามร้อยเมตรนะครับ ประมาณสักสามร้อย ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับเข้ามาประมาณห้าร้อยเมตรแล้วก็มาเลี้ยว เข้าตรงหัวมุมคอนกรีตตรง เพื่อนบ้านตรงนี้นะครับเข้ามาอีก ประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับ แล้วก็ถ้าวิ่งตรงไปก็จะเข้านิคมบ่อทองนะครับนิคมเปิดใหม่นะครับโรงงานจะขึ้น เจ็ดแปดสิบ โรงเลยทีเดียว นะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับเหมาะสำหรับที่จะทำบ้านจัดสรรนะครับห้องเช่าห้องแถว อพาร์ตเมนต์นะครับตรงนี้ทำได้เลยนะครับ ขอบเขตนะครับที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับตั้งแต่ ติดกับแนวรั้วตรงนี้นะครับรั้วลวดหนามของเพื่อนเนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงเข้าไปนะครับตรงเข้าไป รูปโฉนดนะครับสี่เหลี่ยมเลยนะครับโฉนดสี่เหลี่ยม ความกว้างนะครับด้านหน้าแปลงติดถนนเนี่ยนะครับติดถนน หน้ากว้างประมาณหกสิบเมตรนะครับ อ่า นี่นะครับประมาณหกสิบเมตรแล้วก็ใกล้นิคมบ่อทองด้วยนะครับ นิคมบ่อทองนะครับน่าจะติดถนนสุวรรณสอนสามสิบสามนะครับแล้วก็ยาวเข้าไป ด้านในนะครับตอนนี้โรงงานขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตอนนี้ขึ้นหลายโรงเลยทีเดียวนะครับโรงงานนะครับ นะครับเป็นโรงงานของทุนจีนนะครับตรงนี้ ที่ดินโซนนี้นะครับรอบข้างนะครับมีแต่ไร่ละ สามสี่ ล้านตอนนี้นะครับ ตรงนี้นะครับทางคุณพี่เจ้าของนะครับ ตั้งราคาขายนะครับเผื่อเผื่อต่อด้วยนะครับอันนี้ นะครับตรงนี้ตั้งราคาไว้ไร่ละล้านหกแสนบาท นะครับจำนวนห้าไร่หนึ่งงานกับอีกสี่สิบเจ็ดตารางวานะครับ นะครับ ไร่ละหนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับราคานี้ ต่อรอง กับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ ขอบเขตด้านนี้นะครับก็จะมาถึง ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็จะมาถึงคัน นี่นะครับถึงคันคดตรงนี้ นี่นะครับขอบเขตก็จะมาถึงตรงนี้นะครับ นะครับมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับอ่าก็หน้ากว้างจากตรงนี้ไป ถึงแนวรั้วนะครับหน้ากว้างประมาณหกสิบเมตร นะครับมีไฟฟ้าหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วเราออกไปจนถึงแท้งตรงนั้นนะครับก็จะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่ง ก็ไปออกถนนสุวรรณสอนสามสิบสามได้เช่นกัน นะครับ เข้าออกได้สองทางนะครับตรงนี้เหมาะสำหรับ ทำเป็นบ้านจัดสรรห้องเช่าห้องแถวอพาร์ตเมนต์ นะครับทำได้เลยนะครับ ตรงนี้ทางเจ้าของต้องการอยากจะขายจริงๆนะครับ ก็เลยตั้งราคาไว้ไร่ละหนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับ แต่รอบข้างนะครับราคามีแต่ไร่ละสองล้านห้าสามล้านทั้งนั้นเลย นะครับ นี่นะครับหัวมุมคอนกรีตก็อยู่ตรงนี้นะครับทางเส้นนี้ ยังไงก็มีแผนที่จะขยายเทแน่นอนนะครับ นี่นะครับขอบเขตมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงเข้าไป นะครับตรงเข้าไปชนป่าด้านหลังนะครับ ชนป่าด้านหลังแล้วก็ รูปโฉนดสี่เหลี่ยมเลยนะครับเนื้อที่ห้าไร่หนึ่งงานสี่สิบเจ็ดตารางวา นะครับโฉนดสี่เหลี่ยมนะครับเป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จ นะครับที่ดินตั้งอยู่ตำบลบ่อทองนะครับ ตำบลบ่อทอง นะครับ อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเป็น โฉนดนสสี่จนะครับ เนื้อที่ห้าไร่หนึ่งงานแล้วก็ใกล้ถนนสุวรรณศร สามสิบสามด้วยนะครับ เนี่ยเสียงรถวิ่งนะครับไม่ไกลนะครับเข้ามาประมาณสักห้าร้อยเมตร นะครับเข้าจากถนนสุวรรณศรนะครับถนนสี่เลน สายภาคตะวันออกนะครับเส้นสระแก้วนะครับไปสระแก้วนะครับ นะครับจากตรงนี้ออกไปถนนสุวรรณศร อ่าเพียงแค่ห้าร้อยเมตรนะครับ แล้วเรา ออกไปนะครับก็จะเป็นสามแยกนะครับ ถ้าเราวิ่งซ้ายไปก็จะเป็น ถนนสุวรรณศรนะครับถ้าเราตรงไปก็จะเข้านิคมบ่อทองนะครับ จากตรงนี้ไปนิคมบ่อทองนะครับระยะทางประมาณสามร้อยเมตรเท่านั้น นะครับที่มองเห็นสายไฟแรงสูงนะครับที่ เป็นทางเข้านิคมนะครับ แล้วเราอยู่ที่ดินแปลงนี้อยู่ด้านหน้านิคมด้วยนะครับอยู่ด้านหน้านิคม นิคมจะอยู่ลึกเข้าไปด้านในนะครับก็คือด้านท้ายนิคมเนี่ยจะนะครับตรงนี้เหมาะสำหรับทำห้องเช่าห้องแถวอพาร์ตเมนต์ นะครับหรือต้องการซื้อเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับตรงนี้เนื้อที่ห้าไร่หนึ่งงานสี่สิบเจ็ดตารางวานะครับ รอบข้างนะครับไม่มีแล้วนะครับราคานี้นะครับเพราะว่า บัตรลองมา ดูหลายรอบหลายแปลงนะครับก็ราคามีแต่ไร่ละ สองล้านห้าสามล้านนะครับด้านในเข้าไป นั่นนะครับที่มองเห็นมีเพื่อนบ้านด้านในเข้าไปนนราคามีแต่ไร่ละสองสามล้านทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้ไร่ละล้านหกแสนบาทนะครับราคานี้ ยังต่อรองลดหย่อนกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับแล้วก็ราคานี้รวมโอนทั้งหมด นะครับแต่จะลดได้มากได้น้อยต้องมาคุยกับเจ้าของนะครับ นะครับมาคุยกับเจ้าของเลยนะครับมีไฟฟ้าหน้าแปลงเรียบร้อย น้ำประปานะครับก็น่าจะผ่านเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าแท้งประปาอยู่ด้านตะวันตก นู่นนะครับแท้งประปาอยู่นู่นนะครับ นะครับแล้วก็น้ำประปาก็ เขาเอามาใช้ในหมู่บ้านนะครับ มีประปาหมู่บ้านแล้วก็ อยู่ใกล้โรงเรียนด้วยนะครับโรงเรียนก็จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ นะครับห่างโรงเรียนประมาณสักสองสามร้อยเมตรตรงนี้สามารถทำเป็น ห้องเช่าห้องแถวนะครับทำเป็นบ้านจัดสรรหรือทำเป็นอพาร์ตเมนต์ ได้เลยนะครับระดับนะครับก็จะต่ำกว่าที่อ่าจะระดับจะต่ำกว่าถนนนะครับประมาณสัก อ่าห้าสิบเซนสี่สิบเซนเท่านั้นเองนะครับ นะครับถ้ามาซื้อ ปรับถมตกแต่งนะครับทำ รั้วขอบชิดดีๆนะครับตรงนี้ก็จะ เหมาะเลยนะครับสำหรับทำบ้านจัดสรรห้องเช่าห้องแถว นะครับตรงนี้ นะครับอยู่ใต้นิคมบ่อทองนะครับนิคมเปิดใหม่แล้วก็ รอบๆข้างก็จะเป็นโรงงานทั้งนั้นเลยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นโรงงานนะครับเป็นโรงงาน พวกถุงเท้าพวกเสื้อในนะครับตรงนี้นะครับแล้ว ตะวันออกขึ้นไปเลยหน้านิคมไปก็จะเป็นโรงงานอาหารสัตว์นะครับตรงนั้น นะครับ แล้วก็ เข้าไปด้านหลังนะครับก็เป็นนิคมบ่อทองนะครับนิคมเปิดใหม่ โรงงานขึ้น เจ็ดแปดสิบ โรงนะครับระยะห่างก็พอดีนะครับไม่ใกล้จนเกินไปนะครับ ห่างนิคมนะครับ ประมาณสัก สามถึงสี่ร้อย เมตรนะครับห่างทางเข้านะครับตรงนี้ คุณคุณท่านใดต้องการซื้อที่เก็บไว้ ทำห้องเช่าห้องแถวอพาร์ตเมนต์นะครับหรือจะต้องการซื้อที่ไว้ทำกำไรตรงนี้เหมาะเลยนะครับ ห้าไร่หนึ่งงาน 47 ตารางวานะครับ พื้นที่ตรงนี้จะห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับอยู่หนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลนะครับ ห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตหนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลสนามบินสุวรรณภูมินะครับก็จะห่างอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเท่านั้น นะครับแล้วก็ถ้าหาดบางแสนชลบุรีก็หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากิโลเท่านั้นนะครับ จะห่าง วัดหลวงพ่อโสธรนะครับฉะเชิงเทรานะครับ อยู่ที่ประมาณร้อย อ่าร้อยสิบกิโลนะครับ หนึ่งร้อยสิบกิโลเท่านั้นนะครับประมาณนั้น นี่นะครับสนใจชมรูปโฉนดนะครับก็ ทักไลน์เข้ามานะครับหรือโทรเบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ห้า หก หก แปดนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ห้า หก หก แปดนะครับ บัตรก็ยินดีจะพาคุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มารับชมพื้นที่จริงนะครับแล้วก็คุยกับ คุณพี่เจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ ที่ดินโซนนี้นะครับมีแปลงเดียวเนี่ยนะครับที่ต้องการจะขายนะครับ นะครับแล้วก็มีโฉนดระบุทางด้านหน้านะครับโฉนดสี่เหลี่ยมเลย นะครับราคานี้มีแค่แปลงนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับ ก็จะไม่มีแล้วนะครับ ถ้ามีก็แบบ มีแต่ไร่ละสามล้านสี่ล้านนะครับสองล้านสองล้านห้าสามล้าน นะครับที่ดินโซนนี้มีแปลงนี้บัตรว่าราคาซอฟที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ห่างถนนสุวรรณศร สามสิบสามเพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้น ด้านหน้านิคมนะครับติดถนนสุวรรณศรไร่ละ แปดเก้า ล้านนะครับ อันนี้เป็นราคาที่เขาต้องการขายจริงๆนะครับราคาไร่ละหนึ่งล้านหกแสนบาท นะครับราคานี้ยังต่อรองลดหย่อนได้ด้วยนะครับ ก็คุณคุณท่านใดที่มองหาที่ต้องการซื้อที่เก็บไว้ นะครับหรือว่าต้องการไว้เก็งกำไรหรือว่าต้องการทำอพาร์ตเมนต์ห้องเช่าห้องแถวก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ สนใจก็โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ห้า หก หก แปด นะครับหรือทักไลน์เข้ามา เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ห้า หก หก แปด หรือเบอร์อีกเบอร์หนึ่งนะครับเป็นเบอร์ไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หก นะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรธุรกิจอะไรนะครับ ก็ให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา นะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บัตรก็กราบขอบพระคุณ ทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกัน สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่ดินนะครับ ห้าไร่หนึ่งงาน สี่สิบเจ็ด ตารางวา อยู่ตำบลบ่อทองนะครับ อยู่ใต้นิคมบ่อทองลงมาแค่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ